สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ได้มีโอกาสมาไหว้ หลวงปู่ศิลา สิริจันโทนะครับ ซึ่ง ตรงนี้จะเป็น ธรรมอุทยานสถานนะครับ หรืออุทยานสถาน หลวงปู่ศิลา สิริจันโทนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลเชียงเครือนะครับ อำเภอเมือง กาฬสินธิ์จังหวัดกาฬสินธิ์นะครับ วันนี้ถือว่าเป็นบุญตามากนะครับ ซึ่งท้องฟ้าเปิดนะครับ มาจากอุดรนะครับ ก็ท้องฟ้าครึ้มมืดครึ้มตลอดระยะทางนะครับ แต่พอมาใกล้จะถึงวัดท่านนะครับ ก็ ท้องฟ้าเปิดนะครับ
ทางเข้าทางออกห้ามจอด
อันนี้ก็คือเป็นรูปปั้นนะครับ จำลองเหมือนจริงของท่าน ซึ่งรูปใหญ่องค์ใหญ่มากนะครับ เป็นบุญตาที่ลูกหลานได้มากราบไหว้บูชานะครับ ขอโชคขอลาภขอพรกับหลวงปู่นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็จะหาที่จอดรถนะครับ ซึ่ง รถเต็มไปหมดนะครับ อันนี้ก็คือไม่ทันนะครับ หลวงปู่ก็
ก็ย้อนพ่อใหญ่อันรถสิเหยียบ
ท่านได้ ออกไปแล้วนะครับ
ตีนแล้วก็เลย
ซึ่งท่านก็จะโปรยนะครับ โปรยเงินนะครับ หลายๆคนก็จะวิ่งตามนะครับ ซึ่งเราก็ถ่ายไม่ทันลงไม่ทันนะครับ ถือว่าเป็นบุญเหมือนกันที่ได้เห็นอย่างน้อยก็ รถท่านนะครับ
ฉันก็คิดว่าเพิ่นอยู่เนาะเพิ่นไปแล้วที่ไหน
แล้ว
ฉันเข้าแล้วก็เลยไป
มาเห็นแล้วก็บุญนะ เห็นรถเพิ่นอิหยังก็885
875ทะเบียนรถ
885
เบนซ์เพิ่นน่ะเพิ่นน่ะเพิ่นโปรยทานนำทางมันก็ควร
โอ้นะ ว่าจะเรียนลงไปกับสิยานใหญ่พระท่าน
อืม
คิดตมเลยแล้วเอาเห็นรถก้นรถมันกับบนวัด
เขาจะไปจอดแต่ละสัว
ข้างหน้าคือเธอว่า
มันเจิ้นแท้
เอานี่ก็ได้เจ้าเนี่ย
มันก็เจิ้นแท้เขาจะบ่ได้ย่างเปียกอีก
วิธีทายท่านว่ามันกิน
บ่ รู้
จอดนี่
ตอนนี้เราก็จะเดินไปเข้าสู่ลาน อุทยานสถานนะครับ ซึ่งสองข้างทางก็เต็มไปด้วย พ่อค้าแม่ค้านะครับ ซึ่ง ขายนะครับลอตเตอรี่นะครับ มอบโชคมอบลาภให้กับ ผู้ที่เดินทางมากราบไหว้สักการะหลวงปู่ ศิลาสิริจันโทนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ ก่อนอื่น นะครับ ตั้งตระหง่านอยู่ข้างหน้าก็คือ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ เราก็มาขอพรท่านนะครับ ซึ่งก็ถือว่าได้เหมือนกันนะครับ ขอสิ่งไหนก็ได้สิ่งนั้น ผู้คนก็ ล้นหลามนะครับ เยอะมากนะครับ คนเยอะจริงๆนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เห็นท่านนะครับ ตรงนี้ก็คือจะเป็นลานข้างในนะครับ ลานวัดข้างใน ลานอุทยานสถานนะครับ ผู้คนก็หลั่งไหลเข้ามา ซึ่งก็มาให้ท่านเจิมหน้าผากให้หรือ ให้ท่านให้พรนะครับ ซึ่งเป็น รูปปั้นนะครับ แล้วก็รูปภาพนะครับ รอนะครับ รอบูชาเหรียญ ตอนนี้ก็มาถึงนะครับ รูปปั้นของท่านนะครับ เราก็จะขึ้นไปกราบไหว้สักการะนะครับ ซึ่ง ทุกคนก็อยากมานะครับ ถือว่าเป็นบุญตาของลูกของหลานนะครับ ก็ขอให้ ลูกหลานมีความ เจริญรุ่งเรือง มีแต่โชคแต่ลาภนะครับเข้ามา แล้วก็ญาติธรรม ญาติ ทุกฝ่ายนะครับ ที่ไม่ได้มากับผมก็เป็น สะพานบุญนะครับ ให้ท่าน ได้เห็นคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นบุญตาขอให้ท่านเจริญเจริญทุกท่าน มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงและร่ำรวยเงินทอง มีโชคลาภทุกท่านนะครับ อันนี้ก็คือบรรยากาศข้างๆ ข้างนอกนะครับ ซึ่งเต็มไปด้วยรถราสัญจรไปมาอย่างคับคั่งนะครับ เยอะเช่นเดียวกันนะครับ ต้องข้ามถนนไปฝั่งนู้นนะครับ ก็คือตอนนี้เราก็จะกลับแล้วนะครับ ซึ่งอากาศก็ร้อนท้องฟ้าก็เปิดนะครับ ถ่ายภาพถ่ายรูปออกมาก็เป็นบุญตาเป็นบุญจริงๆที่ ได้เห็นนะครับ ถ่ายรูปออกมาก็สวยงามจริงๆนะครับ วัดนี้ก็อยู่ที่ อุทยานสถานนะครับ ตั้งอยู่ตำบลเชียงเครือ อำเภอเมือง กาฬสินธุ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ท่านใดมีโอกาสก็ มากราบไหว้ท่านนะครับ จากสอบถามหลายๆคนที่สวนทางกันมานะครับ ท่านบอกว่ามาแล้ว 2-3 รอบนะครับ รอบแรกอาจจะไม่เจอท่านไม่พบท่าน รอบ2อาจจะเจอ หรือบางคนรอบ4รอบ5ถึงเจอก็ได้นะครับ ก็ ถึงมาก็ถือว่าเป็นบุญ นะครับ ที่เราได้มาเห็นท่านนะครับ
ครับก้าวเลยครับ